กำเนิดโรงโสเภณีสาธารณะยุคแรกของโลก ตามรอยข้อมูลโรงหญิงโสเภณีสาธารณะแห่งแรกของโลกที่เอเธน เมื่อมีบทกวีชี้ว่า ผู้ริเริ่มจัดตั้งกิจการให้บริการโสเภณีแบบสาธารณะคือ โซลัน นักกฎหมายและนักปฏิรูป ถ้าหากพูดถึงอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดในโลก คงหนีไม่พ้นอาชีพการค้าบริการทางเพศ หรือที่เพศหนึ่งเรียกโดยใช้ศัพท์ติดปากกันว่าโสเภณี แม้เวลาล่วงเลยมานานแล้ว ในปัจจุบันยังมีหลายประเทศที่มองว่าเป็นอาชีพผิดกฎหมาย และไม่มีกฎหมายรองรับรวมถึงในประเทศไทยด้วย ในอดีต ยุคสมัยกรีกโบราณ สังคมยังไม่เล็งเห็นในเรื่องของศีลธรรมอันดี และคุณค่าของการรักษาพรหมจรรย์มากนัก การมีเพศสัมพันธ์ระหว่างชายกับหญิง จึงเป็นไปอย่างเสรี เนื่องจากทั้งชายและหญิงไม่มีความจำเป็นที่จะละอายใจต่อการประกอบกิจกรรมทางเพศของกันและกัน รวมทั้งโสเภณีเหล่านั้นก็ไม่ถือว่าเป็นตราบาปในชีวิตที่เกิดขึ้นขณะทำงาน ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือ ไม่ต้องปกปิดความลับของฝ่ายที่ใช้บริการและฝ่ายผู้ให้บริการอีกด้วย เพราะถือว่าอาชีพนี้ทำกันเป็นเรื่องที่ไม่ผิดปกติ ความเป็นมาของโสเภณีในอดีต ธานีชัยวัฒน์เล่าไว้ในหนังสือข้ามเคลื่อนเลื่อนย้ายพลวัตผู้ค้าบริการทางเพศข้ามชาติในอาเซียนว่า เชื่อกันว่าน่าจะเริ่มต้นจากการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในแถบเอเชียตะวันตก เช่น ประเทศอินเดีย ผู้หญิงจะต้องเสียสละพรหมจรรย์เพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอาณาจักรบาบิโลน หญิงสาวจะเสียสละพรหมจรรย์เพื่อแลกกับสิ่งตอบแทนอื่น เช่นเงินทอง ถ้าชายหนุ่มถูกใจหญิงสาวคนใดคนหนึ่ง ที่นั่งเรียงรายอยู่ในวิหารเจ้าแม่อิตา ก็จะโยนเหรียญลงบนตักของหญิงสาว ธานี ผู้เขียนหนังสือดังกล่าวยังระบุว่า หลังประกอบพิธีเสร็จ หญิงสาวเหล่านี้จะกลับไปบ้านเมืองของตนและครองชีวิตคู่ต่อไป ในอินเดียและบาบิโลนมีความเชื่อเดียวกันที่ว่า การเสียสละพรหมจรรย์ของหญิงสาวนั้นจะนำพาไปสู่โชคลาภในการประกอบกิจกรรมนั้น การแต่งหน้าและแต่งกายสีฉูดฉาดถือเป็นเอกลักษณ์ที่มีมายาวนานตั้งแต่ในอดีตจนถึงยุคปัจจุบัน เพื่อสร้างความดึงดูดให้แก่ผู้ที่เข้าใช้บริการ และมีแบ่งแยกชนชั้นระหว่างโสเภณีตามท้องถนนและโสเภณีตามซอก เมื่อเวลาผ่านไป กิจกรรมของโสเภณีเริ่มแปรเปลี่ยนจากแง่มุมเชิงพิธีกรรมไปเป็นมิติเรื่องสะสมทุนเพื่อสมรส ยังมีความเชื่อว่า ผู้หญิงที่เป็นโสเภณีมาแล้วจะเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับการเป็นภรรยาและมารดาด้วยซ้ำ ในยุคกรีกโรมัน แนวคิดทางศาสนาเริ่มถูกแทนที่ด้วยความเจริญทางวัตถุ ยุคนี้เกิดโรงหญิงโสเภณีสาธารณะแห่งแรกของโลกที่เอเธน ธานีเล่าไว้ว่า ผู้ริเริ่มจัดตั้งโรงโสเภณีสาธารณะคือนายโซลัน นักกฎหมายและนักปฏิรูป โรงหญิงโสเภณีสาธารณะมีขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์สองข้อ คือนำเงินรายได้มาใช้ในการกุศลทางศาสนา และไม่ให้เกิดลักลอบมีเพศสัมพันธ์และการคบชู้ ถือเป็นการบริการทางเพศยุคแรกของโลกก็ว่าได้ โซลัน กำเนิดเมื่อราว 630 ปีก่อนคริสตกาล เสียชีวิตเมื่อราว 560 ปีก่อนคริสตกาล ได้รับขนานนามว่าเป็นหนึ่งใน7ผู้ปราดเปรื่องแห่งกรีซข้อมูลเกี่ยวกับโซลัน ต้องอาศัยการปฏิปต่อจากหลักฐานประเภทบทกวี หลักกฎหมายที่เขาตราขึ้น ธรรมเนียมที่สืบทอดกันแบบปากต่อปาก ไปจนถึงการสันนิษฐานจากขนบธรรมเนียมที่ปรากฏขึ้น เนื่องจากในช่วงที่เขามีชีวิตอยู่ ชาวกรีกยังไม่ได้เริ่มจดบันทึกประวัติศาสตร์ หรือจดบันทึกประวัติบุคคลต่างๆ กระทั่งมาถึงศตวรรษที่ 5 ซึ่งเริ่มปรากฏการรวบรวมข้อมูลและผลงานของโซลัน ทีโอโดคาดู นักวิชาการที่เคยเป็นผู้บรรยายวิชาประวัติศาสตร์ยุคโบราณในมหาวิทยาลัยเอดินบะระ อธิบายว่า จากหลักฐานประเภทการเดินทางและสถานะทางการเงิน ข้อมูลบ่งชี้ว่าโซลันอาจเป็นพ่อค้าก็เป็นได้ ทีโอดอร์เชื่อว่าโซลันถือกำเนิดในตระกูลที่มีฐานะปานกลาง ทั้งนี้ บทบาทของโซลันมีทั้งในแง่มุมทางการเมือง กฎหมาย และการเคลื่อนไหวปฏิรูปทางสังคมและการเมือง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ผู้คนจดจำโซลันอีกเรื่องหนึ่งคือบทบาทต่อการสร้างโรงโสเภณีสาธารณะ ในบทกวีของฟิลีมอน นักเขียนบทละครและบทกวี บรรยายเรื่องนี้ไว้ว่า โรงโสเภณีของโซลัน เปิดให้บริการสำหรับทุกผู้คน อย่างไรก็ตาม ในการศึกษาทางประวัติศาสตร์แล้ว สารในบทละครผลงานของฟิลิมอน มักถูกตั้งคำถามว่าบอกเล่าออกมาสอดคล้องกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน ทั้งนี้ ข้อมูลเกี่ยวกับโซลัน ในแง่บทบาทต่อมาตรการด้านบริการทางเพศเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันเสมอ แต่ก็มีคำถามถึงเรื่องความน่าเชื่อถือของบันทึก โดยนักเขียนยุคโบราณว่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนเช่นกัน ข้อถกเถียงอย่างหนึ่งก็คือ โซลันมีบทบาทต่อแนวคิดเรื่องความสัมพันธ์แบบโรแมนติกระหว่างชายหนุ่มกับชายที่อายุมากกว่าในยุคกรีกโบราณมากน้อยแค่ไหน หรือแม้แต่ข้อถกเถียงว่าโซลันมีความสัมพันธ์แบบนี้กับชายหนุ่มด้วยหรือไม่ โดยผู้ที่ตกเป็นเป้าคือ พีซิสตาตุส ซึ่งจะขึ้นปกครองเอเธน ราวช่วง 561 ปีก่อนคริสต์กาลสำหรับข้อมูลหลักฐานเกี่ยวกับตัวโซลันที่พอมีน้ำหนัก นักประวัติศาสตร์อย่างทีโอดอร์คาดู บอกเล่าไว้ว่าโซลันเริ่มเป็นที่รู้จักในยุคนั้นมากขึ้นราวช่วง 600 ปีก่อนคริสตกาล จากการปลุกระดมชาวเอเธน ให้ฮึดสู้ในสงครามกับเพื่อนบ้านเพื่อครอบครองเกาะซาลามิส ซึ่งเป็นฝ่ายเอเธนได้ชัยในที่สุด ในศตวรรษที่ 6 ถือเป็นช่วงเวลาที่เอเธน เผชิญปัญหาหลายด้าน ในมิติทางสังคม ทีโอดอร์อธิบายไว้ว่า เอเธนในยุคนั้นอยู่ใต้เงาของการปกครองโดยคนชนชั้นสูง ที่สืบเชื้อสายมาแต่กำเนิด คนกลุ่มนี้ถือครองที่ดินทำเลดี และมีอำนาจในการปกครอง สังคมในเวลานั้นยังมีช่องว่างระหว่างชนชั้น เกษตรกรที่มีฐานะยากจนมักเป็นหนี้โดยง่าย เมื่อไม่สามารถชำระหนี้ได้ ลูกหนี้ก็ถูกบีบให้ทำงานรับใช้ในที่ดินของตัวเอง หรือในกรณีสถานการณ์เลวร้ายก็ถูกขายเป็นทาส ขณะที่ชนชั้นกลางในหมู่ชาวนาที่พอมีกิน แรงงานที่มีฝีมือ และพ่อค้า ก็ไม่ค่อยพอใจแนวทางของรัฐบาล บรรยากาศโดยรวมในเวลานั้น นักประวัติศาสตร์ยุคโบราณเชื่อว่า สภาพความบิดเบี้ยวในสังคม ระบบเศรษฐกิจ และการเมือง เมื่อสถานการณ์เดินไปจนสุดทางก็มีแนวโน้มนำไปสู่การแตกหัก และนำมาซึ่งเผด็จการทรราช เรื่องเหล่านี้อาจเกิดขึ้นได้ หากปราศจากบทบาทของโซลัน ทีโอดอร์มองว่าโซลัน เป็นบุคคลที่ชาวเอเธนทุกชนชั้นหันไปพึ่งพา โดยหวังว่าจะช่วยสะสางปัญหา ส่วนหนึ่งคือเพราะโซลันเชื่อในความพอดี และกฎระเบียบทางสังคมที่แต่ละชนชั้นมีตำแหน่งแห่งหน และหน้าที่ของชนชั้นนั้น ทีโอดอร์อธิบายแนวทางของโซลันว่า ทางแก้ในแบบของโซลันไม่ใช่การปฏิวัติ แต่เป็นการปฏิรูป ราว 594 ปีก่อนคริสต์กาล ช่วงเวลานั้น โซลันมีตำแหน่งระดับผู้นำ อีก 20 ปีให้หลังโซลันถึงได้รับอำนาจเต็ม ในฐานะนักปฏิรูปและงานด้านบัญญัติกฎหมาย แนวทางการปฏิรูปเศรษฐกิจของโซลันมีบทบาทต่อการบรรเทาปัญหาความยากจนในยุคนั้น ส่วนหนึ่งคือไถ่ถอนที่ดินซึ่งถูกยึดและปลดปล่อยพลเมืองที่ตกเป็นทาส เชื่อกันว่า ต้นตอของแนวทางนี้อาจมาจากการออกคำสั่งโดยโซลัน ทั้งนี้ โซลันปฏิเสธข้อเสนอโดยกลุ่มคนยากจนในเรื่องจัดสรรที่ดินใหม่ เขาหันมาผ่านระเบียบแนวทางเพิ่มความมั่งคั่งโดยรวม และเพิ่มทางเลือกสำหรับกลุ่มคนที่ไม่สามารถยังชีพตนเองด้วยการทำฟาร์ม สั่งห้ามส่งออกผลผลิตอื่นนอกเหนือจากน้ำมันมะกอก สืบเนื่องจากการส่งออกธัญพืชจำนวนมากส่งผลทำให้ไม่มีผลผลิตเพียงพอมาเลี้ยงประชากร กระแสหมุนเวียนของเงินตราที่เป็นเหียนก็ถูกกระตุ้นจากการผลิตเหรียญและระบบเหรียญโดยชาวเอเธนในท้องถิ่น หลักฐานทางโบราณคดีช่วยพิสูจน์ความรุ่งเรืองและความแพร่หลายของผลิตภัณฑ์โดยชาวเอเธน โดยเฉพาะน้ำมันมะกอกและเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนว่ามาตรการของโซลันได้ผล แม้ว่าความยากจนจะไม่ได้ถูกขจัดไปแบบหมดสิ้น แต่ก็ไม่ได้ปรากฏในระดับรุนแรงก่อนหน้ามาตรการของโซลัน ไม่เพียงแค่ระบบเศรษฐกิจ โซลันยังมีบทบาทต่อการปฏิรูปทางการเมือง โดยขจัดการผูกขาดทางการเมืองที่อยู่ในมือกลุ่มชนชั้นสูงเป็นส่วนใหญ่ สิ่งที่เข้ามาแทนที่คือการบริหารงานโดยกลุ่มพลเมืองที่มีฐานะ เขานำระบบสำรวจประชากร โดยใช้ตัวแปรด้านรายได้รายปี ซึ่งคำนวณจากปริมาณธัญพืช มะกอก และไวน์ จากนั้นจึงแบ่งกลุ่มประชากรออกเป็น 4 กลุ่ม โดยวัดจากรายได้ กรณีที่รายได้ของประชากรอยู่ในรูปแบบอื่น เช่นเงิน ก็ถูกประเมินด้วยระบบที่เท่าเทียมกัน หลังจากนั้นเป็นต้นมา สิทธิพิเศษทางการเมืองถูกแบ่งสรรปันส่วนภายใต้พื้นฐานของการจำแนกเหล่านี้ โดยไม่มีเรื่องเชื้อสายแต่กำเนิดมาเกี่ยวข้อง พลเมืองทุกคนสามารถเข้าร่วมการประชุมทั่วไปได้ ซึ่งอย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีบทบาทต่อการผ่านกฎหมาย เลือกตัวเจ้าหน้าที่รัฐมารับตำแหน่ง อย่างไรก็ตาม ตำแหน่งระดับสูงในรัฐบาลยังถูกสงวนไว้สำหรับประชากรกลุ่มที่มีรายได้สูงที่สุด2กลุ่มแรก ขณะเดียวกันกลิ่นอายของธรรมเนียมดั้งเดิมก็ยังคงปรากฏอยู่ดี เห็นได้จากประชากรส่วนใหญ่ยังคงเลือกให้ความเชื่อถือ และไว้วางใจกลุ่มคนที่เป็นสมาชิกของตระกูลชนชั้นสูง ในกรณีที่เป็นตำแหน่งสำคัญอันดับต้นๆอยู่ดี ในด้านกฎหมาย โซลันมีแนวคิดปรับเปลี่ยนการลงโทษแบบเดิม ที่ใช้กันมาตามแนวทางของเดโก 621 ปีก่อนคริสต์กาล เดิมที่บทลงโทษตามข้อหาพฤติกรรมที่เข้าข่ายอาชญากรรม แทบทั้งหมดคือลงโทษถึงแก่ความตาย โซลันหันมาพิจารณาปรับเปลี่ยนใหม่ ให้ลงโทษขั้นถึงแก่ชีวิตแค่กรณีของข้อหาฆาตกรรมเท่านั้น หลักฐานการปรับเปลี่ยนกฎหมายของโซลัน ยังคงพบเห็นได้ในร่องรอยของกฎหมายรัฐจนกระทั่งถึงปลายศตวรรษที่ 5 ภายหลังจากที่โซลัน ปฏิบัติหน้าที่ปฏิรูปตามบทบาทไปแล้ว กลับปรากฏว่าเกิดเสียงวิจารณ์จากทุกฝ่าย ฝั่งชนชั้นสูงที่หวังว่าการปฏิรูปของโซลัน จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย และไม่ส่งผลอย่างมีนัยสำคัญ ส่วนฝั่งกลุ่มคนที่มีฐานะยากจนหวังว่าข้อเสนอจัดสรรที่ดินอย่างเท่าเทียม ก็อยากผลักดันการจัดสรรที่ดินใหม่ โซลันถูกคาดหวังจากทุกกลุ่มชนว่าการปฏิรูปของเขาจะทำให้แต่ละกลุ่มพอใจ แต่ดูเหมือนว่า เขากลับไม่สามารถทำให้ทุกกลุ่มพอใจได้ตามที่หลายคนคาดหวัง ภายหลังเขาจึงออกเดินทางไปหลายพื้นที่เพื่อหลีกเลี่ยง จะต้องอธิบายสาธยายความเรื่องแนวทางของเขา แม้ว่าชาวเอเธน ได้ยอมรับแนวทางที่โซลันวางไว้ตามข้อผูกมัดเป็นระยะเวลา10 ปี จากที่เฮโรโดทัส นักเขียนกรีกได้บันทึกไว้ นักเขียนรายอื่นบันทึกไว้ว่าเป็นเวลา100 ปี แต่เชื่อกันว่าตัวเลข10 ปีน่าจะเป็นไปได้มากกว่า บทกวีของโซลันบรรยายถึงการเดินทางไปอียิปต์และไซปรัส เมื่อเดินทางกลับถึงเอเธน เขาพบว่าพลเมืองแบ่งแยกออกเป็นกลุ่มตามแคว้นต่างๆ มีผู้นำคือชนชั้นสูงที่มีชื่อเสียง เชื่อกันว่า เขาถึงแก่กรรมในไซปรัส ราวช่วง 560 ปีก่อนคริสตกาล
ขอบคุณที่ติดตามDooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ